นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ภริตวานเมตังสเมตาภทันตา อวิกิตจิตาปริตังภานันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรเตจันทาริเค วิมา เน ทีเปรเทจะคาเมตรุวนคหะเนเคหะ วัตถุมหิเขต เต ภุมมาจยันตุเทวาชารรัฐาวิสเมยักขคันธพนา คา ทิทันตาสันติเกมุนิวรวาจนังสาทโวเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนการโรอะยัมภทัน ตา ธัมมัสสวนการโรอะยัมภทัน ตา ธัมมัสสวนการโรอะยัมภทัน ตา นับต่อไปจะเป็นการบูชาครูนะครับ จุดธูป3 ดอกทุกคนนะครับ โต อิมินา สักกาเรนะตัง ครูอาจาริยัง อภิปูชยามะ ทุติยัมปิ ยะมหัง ครูอาจาริยัง สรณังคโต อิมินา สักกาเรนะตัง ครูอาจาริยัง อภิปูชยามะ ตติยัมปิ ยะมหัง ครูอาจาริยัง สรณังคโต อิมินา สักกาเรนะตัง ครูอาจาริยัง อภิปูชยามะ โอมครูเทวะ นะมามิ ข้าขอยกกรชุรี ด้วยยินดีเคารพ คำนับนบครูผู้เฒ่า แต่ก่อนเก่าปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอเชิญ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนั้น ขอเชิญมาชุมนุมกัน ณสถานอันเป็นมงคลนี้ สีสี วันนี้เป็นวันดี ข้าพเจ้าตกแต่งบายสีไว้พร้อมเสร็จ ศีสะสุกรเป็ดไก่ข้าว พร้อมสุราเหล้า ขนมต้มแดงต้มขาวพร้อมทุกสิ่ง